เงาปริศนา โรงแรมรัตติกาลตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา มองเห็นวิวเมืองที่สวยงามในยามค่ำคืน แต่เบื้องหลังความงามนั้นกลับซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ โรงแรมรัตติกาล ยังคงเป็นสถานที่ที่นักเดินทางบางตาเลือกเข้าพัก ไม่ใช่เพราะความสะดวกสบายหรูหรา แต่เป็นเพราะบรรยากาศเก่าแก่ และเรื่องเล่าลี้ลับที่ดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย ดาว ช่างภาพสาวฟรีแลนซ์ผู้ชอบเก็บภาพสถานที่เก่าแก่ ได้ตัดสินใจมาพักที่นี่2-3 คืนเพื่อเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของโรงแรม ในคืนแรกที่ดาวเข้าพัก เธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเล็กๆน้อยๆขณะกำลังเดินตามพนักงานไปที่ห้องพักชั้น3ซึ่งเป็นชั้นที่ค่อนข้างเงียบสงัด ระหว่างที่พนักงานกำลังไขประตูห้อง ดาวเหลือบไปเห็นเงาคล้ายคนยืนอยู่ที่สุดทางเดินด้วยหางตา เมื่อเธอหันไปมองตรงๆก็ไม่พบใคร เธอคิดว่าอาจจะเป็นแค่แสงและเงาที่ทำให้ตาฝาดไป แต่ความรู้สึกแปลกๆยังคงอยู่ ตลอดค่ำคืนนั้น ขณะที่ดาวกำลังจัดของและเตรียมอุปกรณ์ถ่ายภาพ เธอมักจะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ตรงระเบียงห้องหรือยืนอยู่หลังประตูห้องน้ำ เมื่อหันไปมองตรงๆทุกครั้งก็ไม่พบสิ่งใด ในวันที่สอง ดาวใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการสำรวจโรงแรม ถ่ายภาพล็อบบี้ทางเดินและบันไดเก่าแก่ ทุกครั้งที่เธอเผลอมองไปทางอื่นหรือมองผ่านไป มักจะเห็นเงาของใครบางคนในชุดคล้ายพนักงานโรงแรมที่หางตาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตรงหัวมุมบันไดข้างเสาหรือแม้กระทั่งยืนนิ่งๆอยู่ในห้องโถงที่ว่างเปล่า เงาเหล่านั้นดูไม่ชัดเจน แต่พอจะเดาได้ว่าเป็นรูปร่างของมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น ทุกครั้งที่เธอพยายามหันไปมองตรงๆ เงาเหล่านั้นก็จะหายไปในทันที ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ความรู้สึกอึดอัดและหวาดระแวงเริ่มเกาะกุมจิตใจของดาว เธอพยายามสอบถามพนักงานคนอื่นๆ ถึงพนักงานที่ทำงานกะกลางคืน หรือพนักงานที่ประจำอยู่ตามจุดต่างๆของโรงแรม แต่คำตอบที่ได้คือจำนวนพนักงานทั้งหมดในโรงแรมมีไม่มากนัก และทุกคนมีหน้าที่ชัดเจน ไม่ได้มีใครเดินไปมาอย่างไร้จุดหมายเช่นนั้น ในคืนที่สาม ขณะที่ดาวกำลังนั่งแต่งภาพที่ระเบียงห้องตอนดึก เธอกำลังจ้องมองไปที่หน้าจอแมคบุ๊ก แต่ก็รู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างที่ด้านข้างทางขวาของเธอ เธอเหลือบมองด้วยหางตา และสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างเงาสีดำทะมึนในชุดคล้ายพนักงานยืนอยู่ตรงมุมระเบียงห่างจากเธอไปไม่ถึง2 เมตร มันยืนนิ่งๆแต่สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกและไม่เป็นมิตร ดาวแข็งค้างอยู่กับที่ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองตรงๆ เธอยังคงจ้องมองหน้าจอ MacBook ต่อไป พยายามรวบรวมสติ เงาปริศนายังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน ดาวรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องมองเธออยู่แม้จะไม่เห็นดวงตาของมันก็ตาม ความกดดันถาโถมเข้ามาดาวตัดสินใจลองทำสิ่งที่ท้าทาย เธอค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบกล้องที่วางอยู่ข้างๆโดยยังคงจ้องมองไปข้างหน้า ขณะที่เธอกำลังยกกล้องขึ้นมาเตรียมถ่ายภาพ เธอเหลือบมองไปยังเงาปริศนาอีกครั้งด้วยหางตา คราวนี้เงาดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆคล้ายกำลังจะก้าวเข้ามาใกล้ ดาวตัดสินใจหันกล้องไปทางเงาอย่างรวดเร็วและกดชัตเตอร์ แสงแฟลชวาบขึ้นในความมืด เมื่อแสงแฟลชดับลง ดาวรีบก้มลงมองดูภาพที่ถ่ายได้ในจอเล็กๆของกล้อง ภาพที่ปรากฏทำให้เธอแทบสิ้นสติ ในภาพนั้น ตรงมุมระเบียงที่เธอเห็นเงาปริศนากลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือ ในขอบภาพด้านข้างที่เธอไม่ได้ตั้งใจถ่ายติดเข้ามานั้น ดาวเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรจะปรากฏอยู่ มันเป็นส่วนหนึ่งของใบหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองมาที่เธอจากด้านข้างของภาพ เพียงเสี้ยวเดียวของใบหน้าที่เธอเห็นด้วยหางตาในตอนที่หันกล้องไป ดาวปล่อยกล้องร่วงลงพื้นอย่างแรง รีบวิ่งหนีออกจากระเบียงเข้าไปในห้อง และคว้ากระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถ วิ่งออกจากห้องพักกลางดึกโดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย เธอรีบหนีออกจากโรงแรมรัตติกาลและไม่คิดจะกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย ทุกวันนี้ ดาวยังคงถูกหลอกหลอนด้วยภาพถ่ายใบนั้น และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งคอยจ้องมองเธออยู่เสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ราวกับว่าพนักงานปริศนาแห่งโรงแรมรัตติกาลไม่ได้อยู่ในแค่โรงแรมแห่งนั้นอีกต่อไป แต่ได้ติดตามเธอออกมาด้วย คอยปรากฏกายให้เห็นเพียงแค่หางตา